ถ่ายอะไร
ไป
คลิปอะไร
จะก็ชี้นะ อยากถ่ายอ่ะอยากถ่ายพี่นะ
ทำไมอ่ะ
อยากถ่ายแล้ว
อยากถ่ายมากปะ
อยากถ่ายมาก อยากถ่ายอ่ะ ถ่ายสิ
มาถ่ายก็ถ่าย ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนโอ้โหกล้องมันหนักว่ะเฮ้ยแต่แสงตรงนี้โคตรสวยเลยอะ เราเลยจะมาอัดคลิปตรงนี้คือตอนนี้จีอยู่ตรงแบบเครื่องซักผ้าเว้ยวันนี้นะคะข้าวหอมมานอนบ้านจีนะคะแล้วก็จีก็จะพาทุกคนไปดูข้าวหอมมาอยู่ในห้องจีห้องจีอยู่นี่ก็เดี๋ยวจีจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า ว่ามันทำอะไรนะคะก็ไปดูกันเลยจะไม่บอกข้าวหอมว่าอัดคลิปนะ
ตู้เย็นด้วยแมว
ทำอะไรอะ
เอาขนมไง นี่ไง
มันคืออะไร
แช่ตู้เย็น
อะไรแช่ตู้เย็น
ขนมไหม
จะทำมันนั้นเหรอ
ฮะ
จะทำมันเนี้ยเหรอ
ใช่
แต่นานนะ
ตื่นมาเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้
ทำใช่ไหม
ค่ะ
ดูมันลื้อดูมันลื้อ
ฮะ
เปล่าบอกว่าดูมันลื้อ
ไม่เป็นไร
กูด่ามึงนะ เฮ้ยแกะแล้วเหรอ
โอ้
โอ้อะไร
เป็นรูปอะไรอ่ะ
มาในดูดิดิเป็นกวาง
กวางอินเดียเหรอ
รูปกวาง
มันไม่ใช่กวางเหรอ
ไหนเขาให้ทำยังไงลองดูดิ
เขาให้ใส่เม็ดเม็ด
ใส่เม็ดเม็ด แล้วจะทำได้เหรอเนี่ย
ได้เถอะ มีสองสีแล้วมีช็อกโกแลต
วิน่ากินอะ
และครีมจ้ามาช่วยหน่อยสิ
ทำเป็นไหมล่ะ
เป็นแต่ช่วยหน่อยทำไม่หมด
ทำไม่หมด เขา <laughs> แต่ไม่เอาเดี๋ยวน่าจะช่วยกิน
แค่
ก่อนที่จะทำเก็บนี่ก่อนเลย ที่ตัวเองทำไว้ไปเก็บเลย รื้อมาขนาดนี้อ่ะเฮ้ยฮัลโหล
ก็ชิม
ไม่มันไม่ดีมีเพื่อนได้แต่ห้ามมีแฟน
ทำไมมันมาสีชมพูจัง
ข้าวหอมทำไมมีแฟนนะ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนบอกหนูว่าเปลี่ยนแฟนกัน
โอ้ตายหาชีวิตเรา <laughs> ทำไมเพื่อนเป็นคนแบบนั้นวะ
ไม่อยากมีแฟน หนูไม่อยากมีแฟนเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าให้มีแฟนก็เลย
อ้าวแล้วมีทำไมไม่อยากมีก็ไม่ต้องมีดิ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะฟ้องพ่อเนว่าเขาหอมมีแฟน
ไม่รู้ไปแล้ว
พี่เนหอมมีแฟนน่ะพี่เนไปดูน้องเลยนะ
อย่าถ่าย
แฟนคนไหนพี่เนไปต่อยเลยนะ
อย่าพูดเลยในคลิป
ไม่เป็นไรพี่เนไม่ด่าหรอก
อย่าพูดถึงในคลิปสิเดี๋ยวในคลิปเขาว่า
ใครว่า ใครจะว่าเราล่ะ เราก็ทำตลกตลกของเราไปเนี่ยแหละ เขาว่าเราเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา เขา
ใช่แล้ว
เขาพ่อเนรู้ไหมเนี่ยว่ามีแฟน
ไม่รู้
พี่แม่คุยนะ
ไม่รู้หรอกแม่ฟีนแม่ฟีนเขาให้มีแฟน
นั่นแหละ
ถ้ามีแฟนก็ไม่มีถ้ามีฟีถ้ามีไฟไม่ถ้ามีแฟนไม่มีแฟน
ก็ไม่ต้องมี
ไม่มีแหละ
มีแต่เด็กดูหน้าดิเนี่ยตัวปลานี้ยังไม่มีเลย อย่าลืมนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาจีบได้ <laughs> ไม่ใช่ละ
เสร็จยังจะได้หา
อุ้ยมันนานมันทำยาก
บีบบีบ หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
บ้าละ นี่คือผลงานของข้าวหอมนะคะ แล้วก็กรุณาดูหน้ามันด้วยนะว่ามันไอ้นี่ไหม ไปใส่ตู้เย็นเลยปะ ลงไปเลย
โอ้โห
ไปลงไปข้างล่าง อุ้ยใจเย็นเย็นตอนนี้จะไปทำอะไรคะ
มาเอาแช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นโอเค
ยำแช่ตู้เย็นให้หน่อย เอาไปแช่ เนี่ย
เฮ้ยไปทำเองเลยไม่ต้องเลย ใช้ยายเขาได้ยังไง สีขาวๆนี่ผลงานข้าวหอมนะคะ สีดำนี่ผลงานจีน่าเอง ดูความสวยงาม มากเลยหามองไม่เห็นเลยเลย โอ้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  สวยงามมาก สวยงามจริงๆ